สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ได้บ้านใหม่มา สองหลัง หนึ่งหลังเป็นสีชมพู อีกหนึ่งหลังเป็นสีดำ บ้านใหม่สองหลังนี้เตรียมไว้ให้ น้องถังทอง แดงแดง น่ารักทั้งคู่เลยใช่ไหมล่ะ ขอให้น้องโตไวๆ จะได้มาอยู่บ้านใหม่เร็วๆนะครับ